สบายดีทุกคน มื้อนี้ฝนตกอีกแล้วเนาะ สะหวันนะเขตเฮา บ่ได้ออกไปไสเลยเนาะ อยู่เรือนหมดมื้อเลยมื้อนี้นะ ก็เลยบ่มีคลิปใหม่ๆลงเนาะ เบิ่งท้องฟ้าแหม มืดแบบนี้แหละ อ่า เริ่มเป็น เริ่มตกตั้งแต่ตอนแลงวานนี้เนาะ จนมื้อนี้ยังบ่เซาเลยเนาะฝนเนาะ น้ำก็คือสิท่วมเนาะ บางบ่อนค่ะ คือสิท่วมหลายน้ำก็ได้ อันนี้บ่ได้ไปไสเลยเนาะ อยู่แต่เรือนเลยมื้อนี้นะ เพราะว่ามันฝนแรงอีหลีได้แบบฟ้ามันมืดหมดเลยนี่นะ ท้องฟ้านี่นะ รินหมดมื้อเลยเนาะ แบบบ่ได้บ่ได้หยุดเลยตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะ หยุดน้อยหนึ่งบ่ว่างตอนสวยตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงหั้นบ่ แล้วก็ตกมาอีกเนาะ ตกมาอีก นี่ก็น้ำก็ท่วม <laughs> ท่วมเดิน แต่ว่าอยู่เขตอื่นเนาะ เราก็บ่ได้ไปเบิ่งว่าน้ำมันท่วมบ่ บ่ท่วมเนาะ มื้อนี้หั้นบ่ได้ไปไสเลยเนาะ อยู่เรือนหมดมื้อ บ่มีฮอดคลิปสิลงเลยเนาะ เพราะว่าบ่ได้ออกไปไส เบิ่งแหม ท้องฟ้าแนมบ่เห็นหยังเลยเนาะ อ่า เบิ่งอันเบื้อง เบื้องทางนั้นจนมืดหมดเนาะ มืดหมดเลยเนาะ แนมบ่เห็นหยังเนาะ เนาะ อันนี้ก็คือวัดเนาะ เป็น อ่า บ่แน่ใจว่าแม่นหอแจกหรือแม่นสิมอะเนาะ วัดออกมาเราก็บ่ได้ขึ้นไปโดนแล้วเนาะทุกคน อยู่ใกล้ๆเรือนเรานี่แหละเนาะ ว่าใกล้ก็บ่ใกล้ปานใดเนาะ ห่างไปนี่ก็บ่แม่นเกือบหลักพู้นบ่เนาะ ขึ้นไปวัดออกมานี่ หรือว่าประมาณห้าร้อยเมตรบ่เนาะ เพิ่นเฮ็ดใหญ่อีหลีเดะ ทั้งใหญ่ทั้งสูงเนาะ อันนี้เราก็อยู่จุดที่เราอยู่นี่แนมไปก็เห็นยอดยอดพู้นเนาะทุกคนเนาะ น่าจะแม่นหอแจกเนาะ หอแจก หรือว่าศาลาวัดนั่นเองเนาะ อ่ะ ฝนนี่ตกหมดมื้อบ่เซาเลยเนาะ ก็น้ำก็ขังอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ ท่วม แต่ว่าบ่อันนั้นปานใดเนาะ อืม บ่มีคลิปลงก็สิถ่ายคลิปนี่เนาะลงเบิ่งน้ำนี่เนาะ ถ่ายจักประมาณ ให้มันได้จักประมาณสี่นาทีเนาะ แล้วก็สิได้หยุดเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเบิ่งมาฮอดตอนนี้ก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจเนาะ ติดตามเบิ่งคลิป ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรง ซื้อได้ขายหมานเด้อ ขอบใจทุกคนหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย